มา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 ค่ะ และในคลิปนี้ทิชาจะพาทุกคนไปดูโบสถ์ศิลาแห่งเมืองลาลิเบลล่า เป็นสถานที่ที่เกิดจากความเชื่อและความศรัทธาของชาวคริสต์ในเอธิโอเปีย เรียกกันว่าเป็นเยรูซาเล็มแห่งที่สองของโลกเลยนะ ทั้งยังได้รับบรรจุเป็นแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกอีกด้วย พร้อมกันแล้วไปดูกันเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันที่สองแล้วนะ หลังจากที่เรามาอยู่ที่เอธิโอเปียเนาะ วันนี้เราจะบินกันไปที่เมืองลาลิเบลล่านะคะ แต่ก่อนจะไปเราก็มาแวะที่ล็อบบี้ของโรงแรมเขาน่ารักมากเลยอะเขาทำเหมือนแบบ ทำกาแฟสดของเอธิโอเปียให้ลองชิมกันนะดูดิ ซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าเอธิโอเปียเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกขนานนามเลยนะว่าเป็นแหล่งกำเนิดของกาแฟโลก และยังเป็นประเทศที่โด่งดังเรื่องอุตสาหกรรมกาแฟ คือมีกาแฟแบบ specialty เมล็ดต่างๆ มีกลิ่นฟุตต้ง fruity อะไรอย่างเงี้ย เป็นเมล็ดกาแฟสำคัญอะที่ร้านกาแฟทั่วโลกจะต้องมี คือไทยก็มีเยอะนะ ประเทศเอธิโอเปียเนี่ยผลิตกาแฟเป็นรายใหญ่เป็นอันดับหกของโลกเลยนะ ซึ่งกาแฟเนี่ยนับเป็นหัวใจหลักสำคัญของวัฒนธรรมเอธิโอเปียนี้เลย
ไม่กินกาแฟนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แพ้คาเฟอีนจากกาแฟ แต่วันนี้เช้าเรากำลังจะบินกันไปที่ลาลิเบลล่านะคะ อันนี้อยู่ที่สนามบินละ
ตอนนั้นจำได้ว่าบินไม่นานนะ น่าจะประมาณชั่วโมง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอะ แต่ว่าเครื่องบินลำเล็กมาก แล้วคนเอธิโอเปียเยอะมากๆ อืม เขากำลังจะกลับบ้านกันอะ
เพื่อนๆคะ ในบรรดาสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยที่กระจายอยู่หลากหลายทวีป มีสิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่อลังการมากมาย รอให้เราไปค้นพบใช่ปะ แต่โบสถ์เซนต์จอร์จที่อยู่ในเมืองลาลิเบลล่าในเอธิโอเปียที่ทิชากำลังจะพาทุกคนไปดูเนี่ย อาจจะไม่ได้จัดอยู่ในสถานที่ซึ่งได้รับความสนใจมากนักจากนักท่องเที่ยวแบบติดหนึ่งในสิบอันดับที่จะต้องไปเช็คอินหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ทิชาเชื่อนะว่าอย่างน้อยกระบวนการการก่อสร้างในยุคโบราณของเขาอันเนี้ยก็มีความน่าสนใจไม่แพ้สิ่งก่อสร้างอื่นเลยทีเดียวเมื่อนักท่องเที่ยวมาเห็นแล้วเนี่ยแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่าโบสถ์เซนต์จอร์จโบสถ์ศิลาแห่งลาลิเบล่าอันเนี้ยมันเกิดขึ้นจากความศรัทธาของคนเอธิโอเปียในศตวรรษที่สิบสามเขาสามารถทำได้ขนาดนี้และมันยากนะที่เราจะได้เห็นสิ่งก่อสร้างแบบเนี้ยที่ไหนอื่นบนโลกโบสถ์ศิลาแห่งลาลิเบล่าเนี่ยเป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นมาหลายศตวรรษละเป็นสถานที่ที่ผู้คนที่เชื่อในศาสนาคริสต์ต่างก็นิยมเดินทางมาเยี่ยมชมจัดเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสามของชาวเอธิโอเปียด้วยโบสถ์เหล่านี้ถูกสร้างจากการสกัดหินผาจากหินภูเขาไฟทั้งก้อนขนาดใหญ่ถ้าแกะสลักหินให้เป็นโบสถ์ออกมาแล้วเนี่ยจะมีความสูงถึงสามชั้นได้สบายๆเลยแล้วโบสถ์เหล่านี้ตั้งอยู่บนความสูงเหนือระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อย เมตรนอกจากนี้ยังมีระบบการระบายน้ำที่น่าทึ่งมากๆนะคะ ซึ่งในเมืองลาลิเบล่าที่เราจะพาไปเนี่ยจะพบโบสถ์ลักษณะเนี้ยทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด แห่ง แต่ละแห่งเนี่ยก็มีความแตกต่างกันไป แล้วก็ตกแต่งแบบงดงามวิจิตรด้วยการแกะสลัก เป็นยิ่งกว่างานศิลปะที่บอกเล่าเรื่องราว แห่งความเชื่อในศาสนาคริสต์ได้สวยงามและน่าทึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบหอคอยทรงสูงและมีคูน้ำล้อมรอบ รูปแบบสถาปัตยกรรมที่พบได้นะคะ แบ่งออกเป็น สาม ลักษณะ หนึ่ง คือเป็นแบบวิหารถ้ำคล้ายถ้ำธรรมชาติ แล้วก็ตกแต่งเป็นโบสถ์ สอง เป็นโบสถ์ถ้ำสกัดหิน เจาะเข้าไปในแนวหน้าผา แบ่งออกเป็นหลายๆห้องเชื่อมต่ออย่างสลับซับซ้อน ซึ่งตอนที่ชาไปก็เป็นอย่างเงี้ยเยอะ สามารถเดินทะลุกันได้เลยโบสถ์หนึ่งไปโบสถ์สอง โบสถ์สองไปโบสถ์สาม แล้วก็เป็นทางเดินแบบเล็กๆ ค่อนข้างซับซ้อนนิดหน่อย แล้วก็แบบที่สามนะคะ เป็นรูปแบบการสกัดหินก้อนเดียว เราขุดลึกลงไปในพื้นใช่ไหม แล้วก็ขุดคูน้ำล้อมรอบ เขาว่าพบการสร้างโบสถ์แบบเนี้ยในเฉพาะในเมืองลาลิเบล่าประเทศเอธิโอเปียเท่านั้น ไม่พบว่ามีในภูมิภาคอื่นของโลกเลย จุดเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆของที่นี่เลย แวะกินอาหารที่นี่นะคะ ร้านน่ารักมาก ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรอะนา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  อยู่บนเขา ก่อนเราไป สิบเอ็ด โบสถ์นะคะ ในจำนวนโบสถ์ศิลาทั้ง สิบเอ็ด แห่งนะคะ มีจำนวน สี่ หลังที่น่าสนใจด้วยกันก็คือ เขาจะตั้งอยู่เป็นอิสระนะ จากการสกัดหินทั้งก้อน โดยไม่มีอะไรค้ำจุนเลยรอบด้านเนี่ยโปร่ง คือมันไม่มี มันไม่มีอะไรมาค้ำอ่ะ มีแค่ส่วนฐานเท่านั้นที่อยู่ติดกับหินผา แล้วก็ได้รับการแกะสลักอย่างตกแต่งอย่างปราณีต
เสื้อด้วยนะคะ อุ้ยผิด ลาลิเบลล่า โบสถ์แรกที่มาดูนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุด
โบสถ์นี้นะคะ โบสถ์แรกเขาจะเรียกว่าโบสถ์ของพระเยซูคริสต์ ซึ่งภาษาของเขาเนี่ยคือเบต้าเมทแฮมอาเลม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ คำว่าเบต้าเนี่ยใกล้เคียงกับคำว่าเบสนะคะ ซึ่งเป็นภาษาฮิบรูอ่ะหมายถึงโบสถ์ค่ะ
เราก็อยู่กันที่โบสถ์แรกนะคะ เป็นโบสถ์ที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดใน สิบเอ็ด โบสถ์ของลาลิเบลลา ก็คือขลังมาก
เพื่อนๆเห็นไหมจากที่ไปโบสถ์แรกเนี่ยก็คือมันจะเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดเลย คือเขาตั้งอยู่บนฐานจริงๆนะ คือเขาไม่มีอะไรค้ำจุนเลย แล้วก็การตกแต่งของเขาอะหน้าตรงหน้าต่างอะก็จะเป็นไม้กางเขนพระเยซูคริสต์ เดี๋ยวจะขอให้เพื่อนๆสังเกตนะว่าข้างบนอาคารเนี้ยมันจะมีเหมือนหลังคาที่ไว้สร้างกำบังฝนนะ เพราะว่าในช่วงถ้าเป็นฤดูฝนของเอธิโอเปียเนี่ยฝนจะตกหนักมากแล้วอาคารเนี่ยจะเสี่ยงต่อการถูกกัดกร่อน ผู้เชี่ยวชาญเขาก็มองว่าองค์ประกอบเนี้ยของอาคารเนี่ยส่วนมากมันเป็นหินเนาะ พอถูกกัดกร่อนเนี่ยมันจะไม่โอเคละ คนที่เขาอนุรักษ์เนี่ยเขาเลยมาสร้างที่กำบังฝน แต่ว่าเลียนแบบอิตาลีนะในปี
ถอดรองเท้านะคะ
สองพันแปด
เพื่อที่จะเข้าไปข้างในนั้น
และนักอนุรักษ์เนี่ยยังเชื่อว่าที่กำบังเนี่ยจะช่วยให้อาคารเนี่ยรอดพ้นจากการตกต้องของน้ำฝนนั้น ไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบต่อตัวอาคาร แต่อย่างไรก็ตามหลังคาที่กำบังอยู่ตรงเนี้ยมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเพิกเฉยที่คนเอธิโอเปียเนี่ยต้องอดทนรับสภาพนี้ให้ได้
คนในท้องที่เขาก็กังวลกันว่าถ้าสมมติมันมีพายุรุนแรงมาแล้วหลังคาเนี่ยมันพังลงมา อาจจะทำให้อาคารโบสถ์โบราณของเขาเนี่ยพังทลายลง ซึ่งบางรายอ่ะยังให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี เลยนะว่าหลังคาแบบอิตาเลียนอย่างเนี้ยคือดูอัปลักษณ์สิ้นดี แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมที่สืบเนื่องมาจากความขัดแย้งระหว่างเอธิโอเปียกับอิตาลีในสมัยก่อนด้วย
ก็คือการที่มีโบสถ์อยู่ที่เนี่ยนะคะ เพราะว่าเออเขาบอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นพวกกรีกออร์โธดอกเนี่ยนะ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีการเฉลิมฉลองใช่ไหมพวกคริสต์มาสพวกเขาเป็นคริสต์จะเป็นช่วงแบบช่วงต้นต้นเออปลายปลายปีต้นต้นปีช่วงพวกช่วงเดือนมกราปกติเขาก็จะไปกันที่เยรูซาเล็ม แต่ทีนี้มันไกลใช่ไหมคะเขาก็เลยสร้างที่นี่ขึ้นมาเพื่อให้ชาวเอธิโอเปียทั่วประเทศเนี่ยมาที่นี่กัน เพราะฉะนั้นเดือนมกราที่เนี่ยก็คือคนจะเยอะมากๆ เพื่อมาเฉลิมฉลอง เพราะเขาเป็นกรีกออร์โธดอกเนาะเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นแบบ original เลยก็คือไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นเป็นของ original สุดๆเลยนะคะ การเข้ามาที่นี่เขาไม่ให้เอากล้องถ่ายรูปเข้ามานะคะ แต่ว่ามือถือใช้ได้ รู้สึกขลังขลังมากเลยอะที่ได้มาดูเนี่ยขลังมาก ไปอีกโบสถ์นึงนะคะ มันทะลุกันได้ไปทางนี้ได้เลย
คือมีนักโบราณคดีส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่านะกษัตริย์พระนามที่ชื่อว่าลาลิเบลล่าเนี่ยมีดำริให้สร้างโบสถ์พระคริสต์ขึ้น มีตำนานหลายอย่างอ่ะกล่าวว่ากษัตริย์พระองค์เนี่ยถูกพระอนุชาเนี่ยวางยาพิษสลบไปสามวัน ระหว่างนั้นก็ถูกพาไปยังสวรรค์ แล้วก็เห็นเมืองที่แกะสลักจากหินผาส่วนอีกบางตำนานก็กล่าวว่ากษัตริย์เนี่ยถูกพาไปยังเยรูซาเล็ม พระองค์สัญญาว่าเมื่อกลับไปแล้วเนี่ยจะสร้างเยรูซาเล็มแห่งใหม่ก็คือ The Second Jerusalem ที่เมืองลาลิเบลล่าเนี่ยแหละ ซึ่งคนที่พากษัตริย์ไปก็คือพระเจ้านั่นแหละ ตำนานอันหลังเนี้ยนักโบราณคดีเชื่อถือมากกว่าตำนานแรก
ที่สองนะคะ House of Mary Church นี่คืออันที่ใหญ่ที่สุดนะคะ biggest ส่วน Saint Mary อันนี้คืออันที่เก่าที่สุด the oldest one
นี่เลยเป็นต้นกำเนิดที่ทิชาจะต้องมาดูที่ลาลิเบลล่านะคะ เป็นต้นกำเนิดของกลุ่มคริสตสถานศิลาทั้ง สิบเอ็ด แห่ง แล้วโบสถ์แต่ละหลังเนี่ยคาดว่าใช้ระยะเวลาการก่อสร้างเนี่ยแล้วเสร็จนานถึง ยี่สิบสี่ ปีเลย เพื่อนๆจะเห็นว่าส่วนใหญ่บ้านเรือนของชาวเอธิโอเปียส่วนใหญ่อะมันจะทำด้วยดินเนาะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าพวกโบสถ์เหล่านี้จะสามารถสกัดจากหินใต้ดินออกมาได้อะออกมาได้เป็นโบสถ์ที่น่าทึ่งขนาดนี้ จนในปัจจุบันเนี่ยทางยูเนสโกก็ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกแล้วนะคะ ตั้งแต่ในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดแปด
Where cross อ๋อโอ้
นี่รูปพยูยุนพยูยอง มาที่นี่ข้อเข่าต้องดีนิดนึงนะคะ
โอ้ sorry เจ็บเท้ามาก เชิ้ตเดียว
Small church.
Small church.
The House of Virgin Mary Church.
รองเท้ามากมาย อ๋อ ใส่ได้แล้วครั้งนี้ โอเค ไปโบสถ์ต่อไปค่ะ ทางไปอีกโบสถ์น่ากลัวมาก ดูดิ ดูดิ ฮะ how much? มีอะไรในนี้หรือ หลุมศพเหรอ สวยมาก โบสถ์ที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย นี้โบสถ์ที่ห้านะคะ ที่เรามาห้ามผู้หญิงเข้านะคะ
โบสถ์นี้นะคะชื่อว่าเบธโกกาตานะคะ แต่ว่าโบสถ์เนี้ยไม่ให้ผู้หญิงเข้านะ ให้แต่ผู้ชายเข้า เราเลยขอให้ไกด์เข้าไปถ่ายข้างในมาให้ด้วย เพราะว่าไกด์เป็นผู้ชายค่ะ คือจริงๆ อย่างที่บอก สิบเอ็ด โบสถ์อะคือมันเยอะมากเลยนะ แต่ว่าทิชาว่าทิชาน่าจะได้ไปสักประมาณ หกเจ็ด โบสถ์อะมันมีเบธเมสเคล เบธดานาโก เบธซาลาซี เบธกาเบรียล ราฟาเอล เบธแอปปาลิมานอส เบธเอมมานูเอล เบธเมอร์คิวริส ซึ่งพวกนี้เป็นเหล่าชื่อโบสถ์ทั้งนั้น แต่ว่าเราไม่ได้มีเวลาได้ไปดูขนาดนั้นอะจุดที่จะออกไปจากตรงนี้เขาเรียกว่า Tomb of Adam นะคะ เป็นทางที่สกัดหินเป็นร่องขนาดใหญ่ เราจะเดินออกไปทางนี้แหละ สุดทางเนี่ยจะมีสิ่งก่อสร้างที่เรียกว่าสุสานของอาดัม แน่นอนว่าคืออาดัมสามีอีฟนั่นเองก็คือมนุษย์คนแรกที่พระเจ้าสร้าง
เรามาอันนี้แล้ว
ไม่ใช่
ใช่ ก้อนสามอันปะล่ะ <laughs> เรามาอันที่มันโด่งดังมากๆแล้วนะคะ ของลาลิเบล่าแต่ไม่แน่ใจว่าใช่ใช่อันนี้หรือเปล่า
สรุปก็คือใช่นะคะ โบสถ์เซนต์จอร์จโบสถ์เซนต์จอร์จแห่งนี้นะคะ มีฐานเสาสามชั้น ตัวอาคารมีลักษณะเป็นรูปกากบาทสไตล์กรีก สูง สิบห้า เมตร ตั้งอยู่ในหลุมลึกต่ำกว่าระดับผิวดินประมาณ สามสิบ เมตรเลยทีเดียว มีคูลึกล้อมรอบตัวอาคาร มีหน้าต่างแกะเป็นทรงกากบาท งานออกแบบแสดงให้เห็นถึงลักษณะอันหรูหรา วิธีที่จะเดินเข้าไปถึงพื้นที่ของเขาเนี่ยเดินผ่านทางบันไดและอุโมงค์เท่านั้น
ท้ายแล้วค่ะ คืออาจจะไม่ครบ สิบเอ็ด แต่ว่าก็จะทำให้มันเป็นสุดท้ายให้ได้แล้ว เพราะว่าเหนื่อยมากแล้วค่ะ การเดินนะคะ จับไปตลอดเวลา มันค่อนข้างจะไปยากเกือบทุกโบสถ์เลย ไม่เข้าใจว่าเขามาสังสรรค์อะไรกันในนี้ แต่มันสวยทุกอันเลยนะคะ
โบสถ์แห่งเซนต์จอร์จเนี่ยหรือเป็นที่รู้จักกันในนามเบธกิยอกิสนะคะ ในภาษาอัมฮาฮิบรูปะเออภาษาท้องถิ่นของเขาอะตั้งอยู่ที่เมืองเก่าแก่ของลาลิเบล่าอย่างที่บอกเนาะเรียกได้ว่าเป็นเพชรน้ำงามของเมืองเลย หรือว่าอาจจะของประเทศเอธิโอเปียด้วยซ้ำโบสถ์แห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นจากวัตถุดิบที่เป็นหินลาวาแดงขนาดใหญ่ มีเรื่องเล่าต่อกันมาในท้องถิ่นนะว่าโบสถ์เนี้ยเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด สิ่งก่อสร้างที่แกะสลักจากหินโดยนักวิชาการเชื่อว่าการก่อสร้างตามประสงค์ที่พิเศษเนี้ยอาจใช้แรงงานไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น รายเลย
ไกด์หายไปแล้วไม่รู้ว่าจะต้องไปทางนี้ หรือจะต้องไปทางนี้
ก่อนหน้าที่จะมีถนนในคริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะ นักเดินทางเนี่ยต้องเดินทางหลายวันเลยเพื่อเข้าถึงลาลิเบล่า แต่การได้สัมผัสสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใต้ผิวดินที่ลึกลงไปถึง สามสิบ เมตร และโบสถ์ที่ทั้งอยู่ภายใต้คูลึกและตั้งในถ้ำของเหมืองหินเนี่ย บางแห่งเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินคดเคี้ยวและอุโมงค์ ก็อาจจะเป็นสิ่งตอบแทนที่แลกกันได้อย่างคุ้มค่าเลย สมกับที่สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการนิยมจากต่างชาติ และชาวเอธิโอเปียส่วนใหญ่ที่นับถือนิกายออร์โธดอกซ์อันเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในประเทศ สำหรับผู้ที่สนใจจะเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมอาคารโบราณแห่งนี้นะ แนะนำว่าให้เดินทางช่วงเดือนมกราคมอะระหว่างที่เขามีเทศกาลทิมกัด เป็นการเฉลิมฉลองวันสำคัญของพระเยซูอะซึ่งช่วงเวลานี้เองแหละ ทุกคนจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบชาวคริสเตียนแบบจริงๆ ที่อบอวลไปด้วยความเชื่อความศรัทธาของชาวเอธิโอเปีย หรือชาวคริสต์ออร์โธดอกซ์อื่นๆที่เดินทางเข้ามาร่วมงาน
มัมมี่สามร้อย สามร้อยก็คือสุดท้ายนะคะ โบสถ์ในเอธิโอเปียในลาลิเบลาที่ติดเอ่ออันดับเหมือนต้องมาค่ะยูเนสโกหรือมรดกโลกอะไรเงี้ย เพิ่มเติมนะคะ โบสถ์เซนต์จอร์จก็คือ king คนสุดท้ายเนี่ยสร้างอันนี้ก็คือจะเป็น the youngest church เป็นโบสถ์ที่อายุน้อยที่สุดก็แต่ก็ประมาณ เก้าร้อย กว่าปีเช่นกัน แล้วโบสถ์พวกนี้ก็คือยัง active อยู่ก็คือมีคนมาใช้งานตลอดนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ก็คือจะมีคนมาโบสถ์มาทำพิธีกรรมอะไรเงี้ยเยอะมาก ทุกโบสถ์ก็คือมีคนใช้งานตลอดนะคะ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
งั้นเอาเช็ดก่อน แชร์โอเค share for everyone โอเค
แรมเราแล้วนะคะ โชคดีมากฝนตกตอนที่เราเดิน church เสร็จพอดีนะคะ นี่คือโรงแรมของเรา มี welcome drink ด้วยนะคะ ขมมากๆ ขมเบาๆ บางคนก็ไม่ขมเรานะคะ มาริเบลา โรงแรมห้าดาวการเจาะโคมไฟใหม่ของเขาก็คือเจาะไปเลยข้างๆฝ้านะคะมันมีการโปะฝ้าใหม่ เออ
จะเสียบปลั๊กอะ <laughs> ยังเอื้อมไม่ถึงเลย
โรงแรมสวยมาก มาแล้วค่ะเซนต์จอร์จเบียร์เบียร์ของที่นี่นะคะ ถึงเวลาละ
โอเค หลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันเนี่ยก็จบวันที่สองแบบโดยดีเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะเก็บไม่ได้ครบทุกโบสถ์แต่อย่างน้อยเราก็ได้ไปโบสถ์เซนต์จอร์จที่เขาว่าเด่นว่าดังแล้วเนาะยังไงเราก็ได้เก็บแล้วอันเนี้ย ส่วนตอนหน้าเนี่ยดิฉันจะนั่งรถจากลาลิเบล่านะคะไปที่เมืองเซเมล่าไปดูกันว่าโรงแรมห้าดาวจริงๆที่เขานอนแบบกลางดินกินกลางทรายอ่ะเขาเป็นยังไง แล้วก็จะพาไปดูทะเลเกลือด้วย ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ
เค็มเค็มมาก